ลุงอนันต์ปีนี้เป็นยังไงครับ
เนื่องจากปีนี้ลุงอนันต์อายุ 70 แล้ว
70 แล้วครับ
ครับเป้าหมายก็คงวิ่งให้คงที่ไปคือ half ก็ต่ำกว่า 1 ชั่วโมง 40
Half ต่ำกว่า1 ชั่วโมง 40
แล้วก็มาราธอนก็ชั่วโมงครึ่งอะไรเนี่ยในทำนองกัน
ประมาณ มาราธอน
3 ชั่วโมง 45
3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง 45
ครับ
โอ้โห ในวัย 70 ปี
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห เอาใจช่วยนะครับแข็งแรงแข็งแรงครับผม
ขอบคุณครับ
เห็นคุณลุงอนันต์ใส่รองเท้าอีกคู่หนึ่งมา คู่นี้แปลกมาก Li-Ning
Li-Ning ครับ
เป็นยังไงบ้างครับคู่นี้ครับ
Li-Ning เนื่องจากว่าเป็น top ของจีน
ท็อปของจีนเลย
top ของจีนเลยครับความทนความเบาอยู่ในระดับเกรดเอ
ครับผม
แล้วก็พื้นรองเท้าโทษนะพื้นเนี่ยถ้าเป็นบางยี่ห้อเนี่ยอาจจะสึกไปแล้วแต่ว่า Li-Ning ยังโอเคอยู่
มันทนทาน
ทนทานนุ่ม
นุ่ม
แต่เด้งอาจจะไม่เด้งมาก
ครับผม
แต่ถ้าซ้อมไปนานๆความนุ่มมันจะคงที่
อ่า
ดี
แล้วใส่คู่นี้มานานยังครับ
ผมใจวิ่งบางแสน21
อ่า
แล้วก็มางานนี้
อ๋อโอเคครับผม
ครับ ได้
เป็นรองเท้าที่ดีแน่ๆเลย
รูปสีรูปลักษณ์ต่างๆก็โอเคสวยดี
ครับผม
แปลกดี
แล้วซื้อที่ไหนครับ
ซื้อพอดีเพื่อนเขาเป็นรุ่นน้องที่สวนสายสองอ่ะเขาสั่งมา
อ๋อ สั่งมาจากจีนให้
สั่งมาจากจีนครับครับ
อ๋อ โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับ